มนุษย์ป้า in Bangkok ให้ดูบรรยากาศตรงข้ามเดอะมอลล์ บางกะปิยามเช้านะคะ นี่เลย เมนูอีสานบ้านเรา มันเป็นยามเช้าวันศุกร์ที่โปร่งมากๆเลยค่ะ สกายวอล์กก็ไม่มีคนเดิน มองดูแบบสะอาดตามากเลยอะ ข้าวเหนียว แล้วก็ ไหมทุเรียนบางกะปิ ร้อยเดียวเองเบ้อเร่อเลยค่ะ วันนี้มันของน้อยหรือยังไม่ออกคะ ยังไม่ออกแล้วก็หมดเวลาแล้ว ข้างบนถุงใหญ่ถุงสิบบาทเอง ข้างล่างห้าบาท เห็นไหมคะ ไม่ใช่กำเล็กนะ ก็กำ สมมาพาควรอ่ะ แต่บางชนิดก็ใหญ่ด้วยซ้ำไป แต่ถ้าเลนขาเข้าตอนนี้แถวปากซอยร้อยหนึ่งนี่ก็ ไม่น่าจะจืด เพราะเมื่อก่อนมันเป็นแบบนี้ ส่วนหนึ่งซื้อมาจากในห้างแล้ว เอามาเก็บสะสมไว้ แต่ของฝากสำคัญเรา อยู่ที่ตลาดบางกะปิค่ะ ชีวิตกรุงเทพ <laughs> วันนี้จะกลับตจวแล้วนะ วันนี้เช้าวันศุกร์ นี่ค่ะ ยังไม่หกโมงเช้าหรอกแต่แดดเริ่มแรง อันนี้สภาพใน กรุงเทพบางกะปินะคะ นี่ เราก็เหมือนเดิมค่ะ เดินไปตลาดบางกะปิ เพื่อที่จะ ซื้อของฝากสำคัญเพิ่มเติม ของฝากบางส่วนซื้อมาจากในห้างและ เนี่ยค่ะ ไปทีเนี้ย มนุษย์ป้า in Bangkok เช้าเช้าแบบนี้นะคะ รถยังไม่ติดเนี่ย เออ เราอยากซื้อทัวร์ตั๋วรถเมล์นะคะ ขึ้นแล้วก็นั่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ย สักประมาณเจ็ดโมงไปแล้วเนี่ย นั่นแหละ สภาพมันก็จะเป็นหนังคนละม้วนกับตอนนี้ ตอนนี้เหมือนบางที มนุษย์ทำงานวันศุกร์เขายังไม่ขยับ โดยเฉพาะฝั่งนี้เลนขาออกก็เบาค่ะ แต่ถ้าเลนขาเข้าตอนนี้แถวปากซอยร้อยหนึ่งนี่ก็ไม่น่าจะจืด เพราะเมื่อก่อนมันเป็นแบบนี้ แต่เดี๋ยวนี้มันก็ยังเป็นต่อให้มีรถไฟฟ้านะคะ บนหัวเราเนี่ย มันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่ง แต่มันช่วยไม่ได้ทั้งหมด อ่า มีความสุขกับการไปซื้อของฝากในตลาดเพิ่มเติมค่ะ อืม เนาะ ความสุขของยาย ส่วนหนึ่งซื้อมาจากในห้างแล้ว เอามาเก็บสะสมไว้ แต่ของฝากสำคัญเราอยู่ที่ตลาดบางกะปิค่ะ นะคะ ใกล้ละ ใกล้ละ ถึงหน้าเดอะมอลล์บางกะปิแล้ว ให้ดูบรรยากาศตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิยามเช้านะคะ นี่เลย เมนูอีสานบ้านเรา ข้าวเหนียว แล้วก็ อืม น่ากินใช่ไหมคะ เนาะ น่ากินนะ เดี๋ยวเราจะกลับมาซื้อข้าวเหนียวดำอยู่ เพราะว่าหนังไก่ทอดเราอะ เราซื้อมาเมื่อคืนวานเนี้ย ยังอยู่ แล้วเราก็ใส่กระปุกไว้ กระปุกใหญ่อะค่ะ โล่งดีเนาะ โล่งยันป้ายรถเมล์เลยเวลาเนี้ย มันเป็นยามเช้าวันศุกร์ที่โปร่งมากๆเลยค่ะ สกายวอล์กก็ไม่มีคนเดิน ข้างล่างก็เหมือนมีแต่เรา นี่ นี่เลย รถก็ว่างยันแยกลำสาลีเลยอ่ะ นะคะ นี่ โอ้ย มองดูแบบสะอาดตามากเลยอะ ถ้าเอาสายไฟลงใต้ดินหมดได้เนี่ยคงจะเป็น ภาพที่สวยงามกว่านี้เนาะ อันนี้บ้านเรานี่จะเต็มไปด้วยสายไฟ ระบบสายบนดิน เราจะพุ่งตรงไปที่ ของฝากของเราก่อนนะคะ เพราะถ้า เราไปที่อื่นก่อนเนี่ย มันจะเอื้อระเหยนะ เราไปดูของฝากของเราก่อน แล้วเราค่อยจะไปดูอย่างอื่นนะคะ นี่ มีทุกอย่าง มีตังค์ซื้อเขาหรือเปล่าแค่นั้นเอง มีทุกสิ่งที่ตลาดบางกะปิ อืม ไปดูปลา นะ นี่ เราก็มาถึงร้านโปรด วันนี้เหมือนของน้อยหรือยังไม่ออกคะ ไม่ออกเราก็หมดเวลาแล้ว เราต้องซื้อแล้วก็ รีบไป เผื่อจะได้ไปไหว้พระต่อ ประมาณนั้น อืม เนาะ เอาเป็นว่าขอหุบกล้องก่อนนะ ทำแท้ ดิฉันก็ได้ของฝากแล้ว ละจากแผงประตูแล้วก็ไปต่อที่อื่นเนาะ มุมของถูกค่ะ นี่ ขอบคุณค่ะ นี่มุมของถูกของตลาดบางกะปิเลยนะ ข้างหน้าเนี่ย
แม่ค้าบางกะปิหน่อยนะ
อุดหนุนเยอะแล้ว แต่ทีนี้วันนี้จะกลับค่ะ ก็เลยซื้อเขาเรียกอะไร ซื้อปลาทูบางกะปิกลับไปต่างจังหวัดด้วย
โอ้ ไปไกล
ไม่ค่ะหลานๆชอบ หลานๆเขาชอบกินปลาทูค่ะ อยู่ที่อุดรค่ะ เขาชอบกินปลาทู เราก็เลยที่นี่มันปลาทูตัวใหญ่แล้วมันก็ไม่แพงอ่ะพี่ นี่ค่ะ ด้านหน้าเนี่ย ขายดิบขายดีเห็นไหมคะ ใครบอกว่าผักกำละห้าบาทไม่มี ห้าบาทบางกะปิเยอะแยะค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ ต่างจังหวัดยังไม่มีเลยห้าบาท มันก็เริ่มจากสิบ นี่เห็นไหม ห้าบาท ถุงละห้าบาทกำละห้าบาท ห้าทั้งนั้น เห็นไหมทุเรียนบางกะปิ ร้อยเดียวเองเบ้อเร่อเลยค่ะ แต่เราไม่เอาแล้ววันนั้นเราก็กิน เห็นไหมคะ ข้างบนถุงใหญ่ถุงสิบบาทเอง ข้างล่างห้าบาทเห็นไหมคะ ไม่ใช่กำเล็กนะก็กำ สมมาพาควรอ่ะแต่บางชนิดก็ใหญ่ด้วยซ้ำไป อืม แยกลำสาลีที่รัก วันนี้รถไม่ติด เห็นไหมคะ ลำสาลีก็เปลี่ยนไปทึบไปหมด มีสกายวอล์กยาวคลุมแยกไปเลยค่ะ นี่ การจราจรก็ยังชิลอยู่ ปกติเมื่อก่อนเรากับเพื่อนนะจะชอบบอกว่า มันไม่ใช่ลำสาลีแต่เป็นลำสาหัสอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ แต่ตอนนี้มันแค่เปลี่ยนไปว่ามันทึบเพราะข้างบนเนี่ย มีทั้งสะพานข้ามแยกมีทั้งสกายวอล์ก ทึบไปหมดเลย ถ้าโซนนี้ก็คือเป็นเขียงหมูค่ะ นี่ อันนี้ถุงใหญ่สิบบาท
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.